สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้ก็มาอยู่กันในซีรี่ย์ ID เก่ากลับมาปั้นนั่นเองนะครับ ก็ต้นคลิปก็จะเป็นการย้อนรอยนะครับผมของ ID นี้นะครับที่มีคลิปในช่องของผมนั่นเองนะครับก็ เป็นประวัติเล็กๆน้อยๆของ ID นี้นั่นเองนะครับเพราะว่า ID นี้ผมสร้างมาตอนโคลาโบมหาศึกคนชนเทพรอบที่1นั่นเองนะครับ เลยครับก็ในคลิปนี้ผมก็จะพาไปตะลุย stage ยากกันนะครับก็ไม่รู้ว่า ID นี้จะหลุดโซนป่าลึกลับได้หรือยังนะครับแต่ว่าก็อยากให้หลุดแล้วนะครับจะได้ไปฟาร์ม กบดำจากโซน สวนสนุกนะครับเพราะว่าโซนสวนสนุกเป็นโซนที่ง่ายนั่นเองนะครับแต่เราจะไปน่าจะไปติดตรงเหมือน ID Dombey V2 นะครับช่วงด่านที่ 35-36 นั่นเองนะครับนะครับก็สำหรับรอบแรกนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านก็คงต้องใช้เพื่อนจาก อันดับหนึ่งของลีกสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสผ่านมากกว่าใช้เพื่อนในของ ID ของตัวเองนั่นเองนะครับ นะครับก็มาดูกันนะครับว่ารอบแรกดูเหมือนว่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าแผงแตกไวนั่นเองนะครับโอ้ยครับรอบนี้รอบใหม่นะครับเรามาใช้เพื่อนจากอันดับหนึ่งนะครับผม อันดับหนึ่งของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โอเคครับก็ มาดูกันนะครับว่าผมจะหลุดไปถึงด่านไหนนั่นเองนะครับหรือว่าจะเคลียร์จนครบที่จำกัดของรายวันเลยนั่นเองนะครับ6ตาเลยนะครับถ้าเคลียร์จนครบถ้าผ่านจนหมดนั่นเองนะครับแล้วครับขอทำการเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับผม
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
เรียบร้อยนะครับผมก็ทำการเคลียร์จนครบแล้วนั่นเองนะครับสำหรับจำนวนครั้งของรายวันนั่นเองนะครับก็เลยครับก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เราน่าจะหากบดำได้ชัวร์ๆมาอีก2ตัวนะครับและผมก็ทำการเตรียมวัตถุดิบเพื่อสลับโพไซดอนเป็นร่าง hyper ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งขาดเชลีน่าอีก2ตัวเองนะครับเลยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม